สี พรศักดิ์ครับน้องโอ๊ตครับโดนัท อาบอย น้องสโนครับนุจรีน้องหมวย
องค์พรหมทัตหัวใจเป็นทุกข์ ห่วงเมียและลูกของเรา จึงเกิดซึมซึ้ง เรื่องเศร้า เป็นเมืองขึ้นเขา ก้าวไข่
จะหวั่นพระไทยไปใหญ่เจ้าพี่เชื่อรัศมี เถิดนา บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขนานมา อย่าก่อปัญหา รุกไร
เราส่งเครื่องราชบรรณาการ มาก็นานหนักหนา สมควรปลดแอ ออกจากบา นี่เป็นเวลานานหลาย
จะขอกอบกู้เยี่ยงผู้กล้า แม้นดินกบหน้า ไม่หนี หากเถื่อธานินทินนิ่ง แม้นจะเป็นผีแพ้พ่าย
พระเป็นทาสลำบากพระไม่อยากจะแบก เราอยาก ปลดแอก รา
เมืองโพมทัตนครนั้น
ชอาย
เป็นเมืองขึ้นของกษัตริย์ เสือไทยต้องการปลดแอกออกจากบ่า ปรึกษากันว่าจะทำเช่นไร
ขอบคุณครับ
ขอเวลาสักครู่ครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ
ขอบคุณครับ ขอให้รวยนะครับ
ทรงได้โปรดเถิดเพคะเจ้าพี่ พระพักไม่สู้ดี มีสิ่งใดที่พระองค์ไม่สบายใจ ปรึกษาหม่อมฉันได้นะเพคะ
ข้าพเจ้าพรหมทัต กุ้มพระไทยเป็นที่สุด ทหารก็ดีแล้วก็มีเมียดีนำซ้ำยังมีราชธิดาซึ่งกำลังแบเบาะ แต่กุ้มพระไทยอยู่หนึ่งเรื่อง เราตกเป็นเมืองขึ้นณดินแดนแห่งแคว้นเสือไทยข้าวยากหมากแพงไม่เคยทรงเครื่องราชบรรณาการ เฮ้ย วันพระไทยเยี่ยงนัก
ขอเดชะพระอาญาเป็นสำคัญ
ว่ายังไงราชครูผาสิงห์
หม่อมฉัน แลเห็นแล้วว่า ด้วยยามนี้ไพร่พลทหารของเรา ก็เข้มแข็งเพียงพอที่ข้าพระพุทธเจ้า ได้ฝึกปรือเพลงดาบและเพลงทวนให้ หม่อมฉันเห็นสมควร กีทากองทัพเข้าสู่แผ่นดินเสือไทย ปลดแอร์ออกจากป่าดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ช้าก่อนเพคะเจ้าพี่ หม่อมฉันมีความคิดเห็นว่าไม่สมควรณเพลาในแผ่นดินเราอยู่ดีมีสุขดีอยู่แล้ว ประชาราษฎร์ก็สงบสุขดี จะไปหาเรื่องอะไร ให้แผ่นดินเราต้องเดือดร้อนแล้วเพคะ
รัศมี พี่เป็นเจ้าของแผ่นดิน ตัดสินพระไทย คนเดียวฟังโสรตะ ราชครู ผาสิงห์ และก็ผาเมือง กีทากองทัพ เป็นทัพหน้า สู่ดินแดนแห่งแคว้นเสือไทย ส่วนเรา พรหมทัตจะเป็นทัพหลวงบุกขยี้เมืองมัน
เจ้าพี่
พระบรมทัตสั่งออกกองทัพถึงแม้ว่าองค์รัศมีนั้นจะคัดค้าน
คำพูดของหม่อมฉันไม่มีความหมายกับเจ้าพี่เลยเหรอพี่คะ ทำไมกัน เวลาที่หม่อมฉันตักเตือนอะไร เจ้าพี่เห็นคำพูดของหม่อมฉันเป็นสิ่งไร้ค่า ไม่เหมือนคำพูดของราชครูหาสิงห์ มีว่าจะเอ่ยอะไรออกมา เจ้าพี่ก็เห็นดีเห็นงามด้วยทุกสิ่ง ไม่เป็นไรพี่คะ หากความหวังดีของหม่อมฉันมันไม่มีคุณค่าเพียงพอ ถ้าเกิดอะไรขึ้นสองตาของหม่อมฉันก็จะไม่แล
รัศมี
ตรัสด้วยความน้อยใจที่พระสวามีนั้นไม่เชื่อคำสั่งบอกเล่าของตัวเององค์รัศมี
พอได้เลิกเบิกพลระรบ ปืนรั่นควันตรบเกือนเวหน จะสำแดงแผงฤทธิ์ให้เหลือล้น ไปผจญเหล่าลาย พวกภัยลี
พรหมทัตสั่งยกกองทัพ พร้อมด้วยครูผาสิงห์ สู่ดินแดนเสือไทยเพื่อปลดแอกออกจากบา
สั่ง กองทัพเมื่อเอย ด้วยฉับไว ถึงชีวางเอยจะวางวายเออเออเออเอยก็ยอมพี
เอ่ยแม้ว่าชีพมือเอ
จัดให้พลทหาร
ยกลายเป็นผี
เราจะกอบกู้เอกราชกลับคืนมา
เออเอยก็ยอมพีเออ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 ไม่รีร
ไป
กองทัพของพรหมทัตมุ่งสู่เสือไทยโดยการนำของราชกุผาสิงห์
อ
ดูซิว่าจะทำได้อย่างที่คิดหรือไม่
Check one two.
เวลานี้กษัตริย์เสือไทยเสด็จแล้วไก่แก้วครับ นี่คือบัลลังก์ของกษัตริย์เสือไทย และวันนี้เป็นวันนัดหมายที่จะมีการประลองฝีมือ เป็นการชิงตำแหน่งเสือพญาที่ว่างลง ขณะนี้ท่านชมไปท้องเรื่องกินกาสลองนะครับ จากทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สองที่บุตรสุดที่รัก ในงานไว้อาลัย การจากไปของโรเบิร์ตสายควันครับ
ทหารทุกคน เงยหน้าทำความเคารพเจ้าเสือไทย
ถวายบังคมพระองค์เจ้าเสือ
เฮ้ยไอ้หนุ่มคนนั้นนี่หว่า
อ้าวไอ้เวน
คนนั้นไอ้คนนั้น
โอ้โห
ดูนี่เลย
เอ้ย โอ้โหเล่นเป็นลูกเลย
พวกมึงเนี่ยพวกมึงเนี่ยไอ้ที่ไปยิงเป็นบ้างละจันเนี่ยพวกมึงเนี่ย
ใช่
กูยังไม่ได้จ่ายค่าตัวมึงเลยเข้าวันนั้นน่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรยังไงแล้วเอ้ยเจอก็ดีแล้วออกไปเลยแล้วมึงมาทำอะไรไปที่ที่นี่เนี่ย
นี่
เป็นเขาเป็นเจ้า
เฮ้ยเป็นเจ้าที่ไหน เป็นเจ้าต้องมีสำรับไพ่ไหนมาดูสิ
คนละเจ้ากัน
อย่างนั้น
หัวหมูบอกเขาไปสิ
พระองค์เป็นเจ้าจริง
ๆจริงเหรอ
เจ้าเสือไทย ทำความเคารพ
เอามึงนางลำนี่ กูจำได้ ใช่เปล่า แล้วมึงไปทำอะไรที่นั่นน่ะ
ปลอมตัวไป
ปลอมตัวไป
ใช่พระองค์ท่านต้องการที่ไปดูความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชน
อ๋อนี่เป็นทหารเหรอใช่แล้วโอ้ไปนอนอะไรทำอะไรมาขนขึ้นเต็มคางหมด
เจ้า
เขาเป็นเจ้าพี่
พระองค์ทรงไปทำไมที่งานวัดหรือพระเจ้าค่ะ
เราปลอมตัวไปอยากจะรู้ว่าราษฎรของเราอยู่เย็นเป็นสุขแค่ไหน
โอ้โหทรงพระปรีชาพระเจ้าค่ะ
แต่เราไม่ถือโทษพวกเจ้าหรอกเพราะว่าเจ้าไม่รู้
โอ้ไม่รู้พระองค์ท่านช่วยให้อภัยพวกเราด้วยนะพระเจ้าค่ะขอบคุณที่ให้อภัยพระเจ้าค่ะ
ยังไม่ได้พูดเลย
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญคือวันประลองฝีมือว่าใครจะเป็นผู้ชนะก็จะได้รับตำแหน่งแม่ทัพทหารเสือพญา
โอ้โหเป็นถึงเสือพญาเชียว
ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากใครจะประลองกันก่อนก็คัดเลือกกันได้เลย
ก็กระหม่อมขอเป็นตัวยืนเลยพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ดีมาก
มีทหารเป็นตัวยืนด้วย
ใช่
ทหารชื่ออะไรนะ
หม่อมเบิร์ต
ไม่เกี่ยวที่อะไรกับทหารว่าหม่อมเบิร์ต พูดไปเรื่อยบรรลัยไส้ เฮ้ยกูบอกให้เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฟังกูดิ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมึงสู้ทีหลังเดี๋ยวให้นั่นสู้ก่อน
ทำไมวะ
ถ้าเกิดว่ามันชนะ เราจะได้รู้ว่าฝีไม้ลายมือมันแค่ไหนหรือว่าไอ้นั่นชนะเราก็จะได้รู้ว่าท่าทางเป็นยังไง
กูไม่กลัวอยู่แล้วอ่ะเพื่อน
เออเอานั่นนั่นน่ะมึงเชื่อกูดิอยู่นี่ก่อน
พี่พี่สู้เขานะ
อยู่ทางนี้ป่ะอยู่ทางนี้ป่ะ
ใจเย็นก่อน
เฮ้ย มึงอะ
ไม่
สู้ก่อนเลย
ให้คุณสู้ก่อน
ใช่
ไม่มีปัญหา
ก็ไปสู้เลย
มึงจะสูงตามมันทำไม
จะมาสูงทำไมล่ะ
เสียงมันเอง
ไม่รู้เลยขึ้นเสียงสูง
ใครก่อนใครก่อนมาเลย
ท่านมันชื่ออะไรวะ
การประลองคู่แรก
ไอ้ยักษ์
ไอ้ยับ
ระหว่าง
ท่านพยับ
คู่แรกเชิญประลอง กฎกติกามารยาทคงจะรู้ดี เชิญพระเนตรพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ได้ผู้ชนะแล้ว
เฮ้ยใจเย็นอย่าอย่าไปฆ่าเขา ไปไปรีบไป ขึ้นไปนั่งข้างบนเดี๋ยวเที่ยงคืนต้องละหมาดต่อ อ๋อ
ทหารเมืองนี้นี่กูบอกเลยว่ากระจอกจริง
ๆเฮียไว้หนวดมือลิเกมุสลิม
ไอ้ยักษ์ยังสู้ไม่ได้เลยมึงดูกูแล้วกัน
มึงต้องเต็มที่นะเพื่อน
ประยงสู้
คู่ที่สอง
คู่ต่อไป
เริ่มขึ้นแล้วพระเจ้าค่ะ กฎกติกามารยาทคงจะรู้ดี ระหว่างประยง
เฮ้ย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 อย่ายอมอย่าเฮ้ย
อย่าก็ยงเป็นผู้ชนะ
อย่าอย่าไปทำมันมันยอมแพ้แล้ว
ชนะแล้ว
อ่า กวนส้นตีนเหลือเกิน ยึกยักยึกยักไปแล้วมึงทั้งหลายเนี่ย
ฝากไว้ก่อนแล้วมึง
นั่งเลย
เสือก
กระหม่อมฉันชนะแล้วพระเจ้าค่ะ
ชนะแล้ว
เก่งมากเจ้าประยงสายตาทุกคู่ก็เห็นแล้วว่าเจ้าประยงก็จะได้รับตำแหน่งแม่ทัพทหารเสือพญา
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ส่วนเจ้าพยับเราจะแต่งตั้งให้เป็นหัวหมู่พยับ
ว้ายนี่เป็นแค่หัวหมาเอง
หัวหมู่
ส่วนนางบุญนาคจะแต่งตั้งให้เป็นแม่สีบุญนาค
โอ้โห
โดยมอบเรือนหลวงให้เป็นเรือนหอให้อยู่กินเป็นคู่ผัวตัวเมียกับเจ้าประยงได้ทันที
โอ้โห นี่เขามอบเรือนประธานเรือนไม้สักกันนะ
ใช่
คืนนี้เบาๆในหาไม้สักมันมีร่อง
อะไร
จะร้องอะไรก็ต้องเบากันหน่อย
ร้องอะไรหรอก
ขณะที่บ้านเป็นปูนโอ้โหเมียมึงร้องสนั่นหวั่นไหว มึงเลิกให้เมียมึงกินเผ็ดเดี๋ยวที่ผ่านก็คืนซีดซาดซีดซาดซีดซาดกูใจ
เรื่องที่รับมาพูดในที่แจ้งไอ้ห่า
เมียมึงนี่ไม่ธรรมดา
เออไม่งั้นจะมีลูกมาคนนึงแน่กู
โอ้โห
และเพื่อนก็หม่อมฉันนะพระเจ้าค่ะ
เพื่อนเจ้าอยากจะได้ยศหรือ
อยากได้ยศพระเจ้าค่ะ
เอาอย่างนี้เราให้อภิสิทธิ์แก่เจ้าทั้งสองคน
ไม่เอาหรอกพระเจ้าค่ะอภิสิทธิ์
ทำไมไม่เอาอภิสิทธิ์
ก็ฉันชอบประยุทธ์พระเจ้าค่ะ ใครวะใครพูดอะไรอย่างเงี้ย
กล้องเนี่ยจับมาที่เราอยู่นะมึงพูดอะไรเนี่ยมึงเสี่ยงคุกนะ
ไปเกี่ยวอะไรแล้วไม่ต้องไปกลัว
มึงอภิสิทธิ์กับประยุทธ์อะไรอะ
ก็ไม่เกี่ยวกูคนละอันไม่ได้พูดนามสกุลไม่ติดคุกหรอกเรารู้เรื่องกฎหมาย
เราให้สิทธิ์เจ้าทั้งสองคนอยากจะเป็นอะไรแต่งตั้งกันเองได้เลย
โอ้โหพระองค์ท่านทรงพระมีความกรุณาปราณีขอพระทัยจริงๆพระองค์ท่านก็กระหม่อมฉันจะไม่ขอเลือกยศเองยศถาบรรดาศักดิ์กระหม่อมฉันจะให้เมียกระหม่อมฉันเป็นคนแต่งตั้งให้พระเจ้าค่ะ เธอจ๋า
ได้เลยพี่ ฉันนะจะแต่งตั้งให้พี่ยศถามยาศักดิ์ใหญ่โตมโหฬารเลย
ตั้งให้พี่ <laughs> เอาเลยลูก
เดินไปไหนมาไหนนะมีแต่คนนับหน้าถือตาอุ้ย
เฮ้ย เอา
พี่จะต้องใหญ่โตมโหฬารฉันจะแต่งตั้งให้พี่พี่รู้ไหมหนูเจ้าเขาประทานให้หนูจะแต่งตั้งให้พี่เดินไปไหนมาไหนมีแต่คนเกรงขาม
โอ้ยโอ้ยคอคอ เคล็ดเคล็ด
ก็ของฉันต้องขอประทานอภัยที่ทำไม่ดีต่อหน้าพระองค์ท่านแต่เมียก็ของฉันถ้าไม่โดนส้นตีนไม่หยุดพูดพระเจ้าค่ะ เขาเป็นคนเคยมือเคยตีนนะพระองค์ท่าน
เนี่ยเดี๋ยวฉันจะแต่งตั้งให้พี่
เนี่ยถ้ากูไม่ถีบมึงก็ไม่แต่งให้กูสักทีเลย อีบันไลไส้
ฉันจะแต่งตั้งให้พี่
เอายศแบบดีๆเลย
เป็นถึงขุน
โอ้ยขุนไม่เอาหรอก
ทำไมอ่ะ
เรือลุกมั่งม้าลุกมั่งดีไม่ดีตายด้วยเบี้ยความ
คนละขุนกันแล้วไอ้ห่า
เอาไม่ใช่ขุนบักลุกเหรอ
คนละขุน
เออ
เอาได้ได้ได้มา
ฉันจะแต่งตั้งให้เจ้า
เป็นอะไร
เป็นถึงขุน ขุนตกใต้ถ้วย
กระหม่อมฉันจะขอรับยศ โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ทำไมอะพี่
หายใครจะไปตกใต้ถุนเต็มที่แค่ละละพื้น
งั้นเปลี่ยน
ไม่ยาวขนาดนั้นเอาอย่างอื่นดีกว่าครับ
ได้ ฉันจะแต่งตั้งให้พี่
เป็นอะไร
เป็นถึง ขุนล่าลุกกระจุกเลียว
โอ้โหกระหม่อมฉันขอรับยศนี้เลยขุนล่าเลี้ยวกระเจียวลุกเฮ้ย ไอ้ห้าใครก็ต้องลุกสิว่ามันยังพอมีแรงกันอยู่ ไม่เอาที่
พี่ตั้งให้ฉันเถอะ
จะตั้งให้เธอดีกว่า
ได้
พี่จะขอตั้งยศให้เธอเป็น
ว้ายตายแล้ว
พี่จะขอตั้งยศให้เธอเป็นขุนทะลวงทะลึ่งไล่กระโดดแทงไพลีท้อ
ขุนทะลวงทะลึ่งไล่กระโดดแทงกะหรี่ท้อง
ต้องป้องกันนายหาก็ยังของมันพลาดกันได้
ขอเดชะพะยะค่ะ
ใครวะ
ขณะนี้กองทัพพรหมทัตยกมาแล้วพะยะค่ะ
กองทัพยกมา
ใคร
งานชิ้นแรกของพวกเจ้าจงยกกองทัพไปปราบองค์กษัตริย์พรหมทัตนคานี้แต่จงจดจำเอาไว้ว่าเราต้องการให้เจ้าใช้การเจรจาแทนการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์เราไม่อยากให้มีการนองเลือดเราขอให้เจ้าโชคดี
พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
รับได้เก้า
มีชัยก็แล้วกัน
พุทธเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะพระไทยพระเจ้าค่ะ
งานชิ้นแรกของประโยงก็คือปราบพรหมทัต
โชคดีนะพี่นะ
อยู่นี่ดูแลตัวเองไว้นะบุญนาค
โชคดีนะพี่
ดูแลเมียกูด้วยนะ
กลับมา
ดูแลด้วย
ทหารทุกคนฟังคำสั่งกู ตอนนี้กูประยงอยู่ในตำแหน่งแม่ทัพเสือพญาคำสั่งของกูคือสิทธิ์ขาดเพราะฉะนั้น ศึกสงครามครั้งนี้ห้ามเกิดการนองเลือดหากใครขัดคำสั่งมันผู้นั้น มีโทษถึงประหารชีวิต
ครับท่านแม่ทัพ
เชิญ
การยกทัพครั้งนี้ ห้ามนองเลือดใช้การเจรจาเป็นหลัก
เนี่ยไว้ใจไม่ได้
ประยงยกกองทัพไป